คือชื่อนรรัตน์นะครับ ชื่อเล่นชื่อนิวครับ เรียนอยู่มหาลัยธุรกิจบัณฑิต
ชื่อสุยดาโตเทศ ชื่อเล่นชื่อรีมค่ะ เรียนจบเทพศิรินนทบุรีค่ะ
ทำเว็บไซต์ขายเม็ดบีทครับ ชื่อบีทโปโกะครับ เป็นเม็ดบีทครับ มันเอาไว้ใส่สายหูฟังสายชาร์จอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าจะทำเป็นรูปการ์ตูนรูปอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับ
คือเป็นเหมือนชื่อเล่นนะคะ เวลาเรียกกับเพื่อนชอบเรียกว่าโปโกะก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อร้านว่าเป็นแบบโปโกะแล้วคือเป็นคนชอบทำงาน diy ก็เลยเป็นโปโกะ diy ค่ะ
จุดเด่นเหรอครับ น่าจะเป็นเรื่องสีด้วยครับ การเลือกคัดสรรสีมา จะเป็นโทนสีพาสเทลครับ หลาย ๆ อย่างครับ ทั้งเว็บ ทั้ง เฟซบุ๊ก ทั้ง ไอ จี แล้วก็ต้องมีการวางแผนครับว่าเราควรจะทำอะไรก่อนอะไรหลัง ถ้าเราตอบได้เราคือเราตอบตลอดครับ เราจะไม่ทิ้งลูกค้า ถ้าขายของก็น่าจะแบบทำระบบสต็อกให้ดีครับ ถ้าอยากทำอะไรก็ลองทำดูครับ จะออกมาบวกมาลบยังไงมันก็ยังได้ประสบการณ์ครับ
ก็อยากให้เราหาไอเดียใหม่ๆกันดู หาอะไรที่เป็นตัวเรา อะไรที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนแรกก็เริ่มจากเป็นเด็กวัยรุ่นเหมือนกัน อยากมีรายได้พิเศษก็เลยแบบลองหาท่องเว็บนู่นนี่นั่นก็อยากให้แบบใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ